ไหลบรรจบครบกระบวน สองฝั่งล้วนเรือนแพ แลตระการ อันของฝากเลื่องชื่อคือห้วยตา น้ำตกเหล่าถ้ำโบราณสลานสม พิษณุโลกบุรีศรีภิรมย์ สง่าสมลือเรื่องเมืองสองแคว ณ พุทธศักราช สองพันเก้าสิบแปด แรกเริ่มเฉลิมพระเกียรติวีระราชา ทรงปรากฏพระประสูติการเพื่อมาปราบภัยพานให้หมู่ไทย ขจัดสิ่งสรรพอุปัทวร้ายให้สูญขาด เพื่อให้สยามราชสุขสราน ให้ทุกคนเหี้ยมหาญในการยุทธา รักษาอิสรภาพและผืนแผ่นดินไทย หมู่ดัสกรทั้งหลายจงพินาศ พิษณุโลก นครแห่งเทวราชได้ปรากฏพระองค์ สมเด็จพระนเรศวรเจ้าอัครบรมนรนาราจอมกษัตราธิราชแห่งไทย สายแสงจันทร์ส่องทอดภาพนิมิตแห่งพระราชวังจันทร์ อันเป็นที่พระราชสมภพของพระองค์ดัง ผืนฟ้าพลันปรากฏแสงสีมหัศจรรย์ในวันพระราชสมภพ ซึ่งพลันปรากฏกฤดาภินิหารของพระนเรศวร ซึ่งได้รับการถวายความเคารพบูชาอย่างสูงสุดของชาวพิษณุโลก
สวยเนาะ อลังการมากอะ หงอะ ค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องๆด้วยนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะคะ
ใช่แล้วครับเป็นการแสดงที่สวยสดงดงามมากๆเลยนะครับ